วันอังคารที่ 8 กันยายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามและกำกับดูแลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ และคัดเลือกสถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่น ประจำปี 2564 ครั้งที่ 1 ปี 2563 โดยมีนายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา กรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการพัฒนาเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมกรมชลประทานชั้น 3 อาคารอำนวยการกรมชลประทาน สามเสน กรุงเทพ วันพุธที่ 9 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมประชุมเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กลอง ประกอบด้วยสำนักงานชลประทานที่ 13 เขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ โดยมีนายสุชีพมีถม ผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์เป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการประสานความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานในการบริหารจัดการลุ่มน้ำแม่กลอง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุม 1 อาคารที่ทำการเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 9 กันยายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายมนัส สุขพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 13 ต่อที่ประชุมว่าสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ในสภาวะปกติ และได้มีมาตรการในการประหยัดน้ำโดยระบายน้ำให้น้อยที่สุด เพื่อเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด พร้อมทั้งเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือภัยแล้ง ทั้งนี้ประธานในที่ประชุมได้เน้นย้ำเรื่องการกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ การประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ใช้น้ำ งดการทำนาต่อเนื่อง การใช้น้ำอย่างประณีต กล่าวคือต้องประหยัดน้ำ เก็บกักน้ำให้มากที่สุด ไม่จำเป็นไม่ต้องระบายน้ำ แต่ต้องคำนึงถึงคุณภาพน้ำด้วย ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายมนัส สุขพวง ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ร่วมทำพิธีบวงสรวงองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง พระพุทธมหานาคาสถิต เนรมิตโภคอุดมสมบูรณ์เกษตร สัตตนคเรศประธานชน หรือพระนาคาสถิต หลังจากได้มีการปิดทองใหม่ให้กับองค์พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและสร้างความผาสุกให้กับเจ้าหน้าที่ รวมถึงประชาชนผู้ที่สนใจสักการะกราบไหว้บูชา ณ บริเวณองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายมนัส สุขพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมโครงการรู้ทันบำบัดโรคออฟฟิศซินโดรมเพื่อให้บุคลากรกรมชลประทานมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุและการป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมมีโอกาสตรวจเช็คกล้ามเนื้ออาการผิดปกติในระบบต่างๆของร่างกายรวมถึงได้รับคำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ถูกต้องเหมาะสมตามแผนกลยุทธ์การพัฒนาชีวิตบุคลากรกรมชลประทานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2562 ถึง 2564 ณ สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 13 นาฬิกานายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในการประชุมสถานการณ์น้ำของสำนักงานชลประทานที่ 13 โดยมีผู้อำนวยการโครงการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมได้มีการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำประเมินสถานการณ์น้ำที่มีแนวโน้มลดลง ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษามอบหมายให้แต่ละโครงการประชาสัมพันธ์การใช้น้ำอย่างประหยัดรวมถึงแจ้งให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำกักเก็บอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการวางแผนบริหารจัดการน้ำหากเกิดสถานการณ์ดังกล่าวณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2563 เวลา 8 นาฬิกานายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ 13 และประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการทำความดีและทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมซึ่งมีผู้บริจาคโลหิตทั้งหมดจำนวน 85 ราย บริจาคโลหิตได้จำนวน 72 ราย ได้จำนวนโลหิตทั้งสิ้น 25,200 ซีซี ทั้งนี้มีผู้บริจาคอวัยวะจำนวน 1 ราย ณ อาคารจันทรคุปต์วิสุทธิเทวาบริเวณองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกานายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในการเปิดประชุมสรุปบทเรียน After Action Review AAR การจัดทำ Infographic ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 โดยมีนายสมภพสุภาพเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานเป็นวิทยากร ซึ่งการจัดประชุมสรุปบทเรียนในครั้งนี้เป็นการทบทวนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อุปสรรคและปัญหาในการจัดทำ Infographic เพื่อให้ผลการจัดทำ Infographic ของสำนักงานชลประทานที่ 13 มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 12 กันยายน 2563 เวลา 9:30 น.นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมทางเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารและพนักงานการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสมุทรสาคร ในการศึกษาดูงานสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมเป็นวิทยากรในการบรรยายเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลองณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 จากนั้นคณะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ และได้เดินทางเข้าศึกษาดูงานที่เขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี